ก็สวัสดีลูกค้าครับผม สวัสดี FC จ่าจึ๊เชียงกงบุรีรัมย์ครับ วันนี้พาชมหัวลาก 3M ครับผม ก็วิ่งงานหลังวิ่งงานมานะครับ คันนี้เป็น3M ครับ 3M แท้ สองเพลาครับคันนี้ สองเพลา ก็ใช้งานปกติครับเครื่องแดวูครับ36 340ครับ ถ้าได้หารถใช้งานก็ มาดูมาชมได้ที่ร้านครับ ก็โทร061ครับ1088533ครับ ก็รับแลกเปลี่ยนกีเทิร์น ทุกรุ่นเหมือนเดิมครับ ถ้าใครสนใจก็มาดูตัวจริงได้ครับนัดดูได้รถวิ่งงานตลอดครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ